สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง YouTube Chill Coff Camp วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการถอดปรับตัวเฟืองบดของเครื่องบดมือหมุน วัน ซี Espresso Q ทู นะครับ ตอนนี้ของผมปรับออกมาเป็นเป็นศูนย์แล้วตรงเลขศูนย์นะฮะ เสร็จแล้วเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาใส่กลับเข้าไปมันไม่ค่อยตรงศูนย์เลขศูนย์นะฮะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองถอดของผมดูก่อน ตอนนี้ผมถอดออกนะครับ ถอดเหมือนกับตอนที่เราถอดเพื่อที่จะทำความสะอาดมันนะฮะ เราถอดออกมาทีละชิ้นนะครับ นะครับ นะครับ ถอดออกมานะครับ ครับ ถอดมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราผมประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการประกอบกลับและก็ทำตามวิธีเดิมใส่เข้าไปทำทีละอย่างนะครับ อ่า เสร็จแล้วทีนี้มาถึงตรงช่วงนี้ อ่า ตอนนี้ผมจะดูลักษณะว่า อ่า อันนี้คือเดือยมันนะฮะ อันนี้คือรู ผมเรียกว่ารูล็อกล็อกล็อกแป้นตัวนี้นะครับ ตัวเลขเบอร์ปรับนะครับ ผมก็ใส่กลับเข้าไปนะฮะ ตอนนี้ใส่กลับเข้าไปเลย ให้มันลงล็อกนะครับ ใส่ละ แล้วผมก็หมุน อันนี้ผมลองเริ่มจากศูนย์นะครับ แล้วผมก็หมุน ให้ตัวปรับมันตรงศูนย์ แล้วหมุนกลับคืนเข้าไปนะครับ กลับคืนเข้าไป ดูซิว่ามันจะลงศูนย์ไหมนะครับ ตอนนี้เห็นไหม กลับเข้าไปไม่ตรงศูนย์ละนะครับ ผมก็จะใช้วิธีถอดมันออกมาใหม่นะฮะ อันนี้เราดูนะครับ มันอยู่ที่เกือบศูนย์นะครับ แต่ไม่ศูนย์ หมุน หมุนเฟืองไม่ได้ละนะครับ หมุนออกมา หมุนกลับออกมานะครับ ผมจะใช้วิธีของผมง่ายๆนะครับ คือผมจะถอดตัวนี้ออกมาใหม่นะครับ จำไว้เพิ่มถอดออกมานะครับ เฟืองอยู่อย่างนี้นะฮะ ผมสลับหมุนอย่างนี้ครับ เหมือนกับกลับด้านมันนะฮะ อันนี้เป็นวิธีของผม ไม่แน่ใจอาจจะฟุกหรือเปล่า กลับด้านเสร็จนะครับ ผมเริ่มจากศูนย์เหมือนเดิม หมุนกลับเข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะตรงเลขศูนย์ไหม จากทีแรกมันไม่ตรงเลขศูนย์นะครับ ผมใช้วิธีนี้ของผมอันนี้ยังไม่ไม่พิสูจน์นะว่าวิธีนี้มันมันจะได้ผล แต่คือผมอะถอดออกมาอย่างเมื่อเช้าเนี่ย ผมใช้สามรอบ ก็ปรับหมุนไปอย่างเงี้ย เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ลง ไม่ลงศูนย์นะครับ อ่ะ ไม่ลงปุ๊บ ผมถอดออกมาใหม่ นะครับ ถอดออกมาใหม่ นะฮะ วิธีเดิมเลย เมื่อกี้มันลงเลข อ่า น่าจะเป็นเลขห้านะครับ ผมก็ เหมือนเดิมครับ ถอดออกมานะครับ นี้ แล้วผมก็จะสลับมันอีกทีหนึ่ง สลับอย่างนี้นะครับ อ่ะ กลับเข้าไปใหม่ แล้วผม ก็เอาตัวปรับเนี่ย มาลงไว้ที่เลขห้านะครับ แล้วผมก็หมุนกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้วิธีที่ผมทำเมื่อเช้านะ ผมก็หมุนอย่างเงี้ย ผมก็ปรับไปเรื่อยๆ แต่ผมจริงๆ จริงๆผมก็ไม่ได้จำไม่ได้จดอะไรนะครับ แต่พอมันลงศูนย์แล้วผมก็โอเคละ มันลงศูนย์แล้วเดี๋ยวก็เราก็ปรับตามเบอร์ที่เราจะต้องการบดเมล็ดกาแฟนะครับ ดูกัน นี่ครับ ลงเลขศูนย์แล้ว นี่คือวิธีของผม ที่ผมใช้อยู่ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ อาจจะไวกว่าผมก็ได้เนี่ย ผมรอบที่สามเมื่อเช้าเหมือนกันเลย หนึ่งถอดออกมา สอง สาม ลงเลขศูนย์นะครับ นี่ครับ ลองปรับดูนะครับ เพื่อนๆ หมุนไม่ได้ละ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย